รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You
โห สปอร์ตปราดเปรียว ดูดีมีระดับมากเลยอะรักอะ
อยู่กันมาตั้งนานแล้วอยู่ดีมาพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่เฟียสเขินหมด
โบ พี่พูดถึงรถจ้า
แล้วนี่ไม่ได้ชมน้องเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยโบดูดีอยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาขับรถเท่ๆแบบนี้นะทั้งสวยข้างนอกทั้งแบบสง่าข้างในนี่นะโอ้โหยิ่งดูดีใหญ่เลย
แน่นอนเลยครับเนี่ย so me แล้ว what is so you เลยครับพี่เฟียส
same same ล่ะ so you ล่ะ
สักคันสักคันเชื่อน้อง
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรเจ๊
นี่เธอเตรียมพร้อมหรือยัง
อุ้ยนั่นน่ะเหรอ
อุ้ย
ฉันก็เตรียมมาเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะเอ้ามันคืออะไรเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โบอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่จะมาโชว์รายการสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้
ซัน
ซาซา
กับปากว่ามือถึง นี่แขกรับเชิญของเราเนี่ยฮอตมากๆเลยอ่ะ
เนี่ยมาทำอะไรกันอ่ะ
เอามาให้เขาเซ็
แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ต้องใช้กระดาษแล้วล่ะ
ทำไม
เพราะว่าฉันใช้เขาเซ็นบน
อ๋อ มีกระดาษใช่เดี๋ยวแล้วเจ๊เตียกันมาอย่างเงี้ยไม่เห็นบอกน้องมั่งอ่ะน้องทำไงอ่ะ
ทำไม
โอ้
บอกเธอทำไม
เธอไม่รู้เรื่องเลย
แขกรับเชิญเรารออยู่ทางด้านนู้นแล้วอ่ะ
ไอ้เจ๊เจ๊
ช่วงหอมปากหอมคอ สนับสนุนโดยเนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจากเนเจอร์กิฟต์
อะไรขออะไรเซ็น
อะไรทีมงานครับเฮ้ย
อะไร
โอ้ยเหวี่ยงเข้ามาทำไมให้เกียรติแขกรับเชิญให้เกียรติแขกรับเชิญด้วย
อเล็ก
ครับผม
ปั๊มลายเซ็นที่ตัวพี่เลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนพูดอเล็กเนี่ย อย่าแกล้งเจ้ผมนี่คือแขกเชิญวันนี้อเล็กซ์ครับผม
อเล็ก
ได้ครับ
โชว์ลายเซ็นโชว์ลายเซ็น
โชว์ลายเซ็นโชว์
มือถือไม่ค่อยไหวเดี๋ยวพี่จับมือ นี่คือลายเซ็นของอเล็กนี่ที่ปั๊มมาเลยเหรอ
ใช่ฮะมันเป็นวิธีการใหม่
แต่ว่าอเล็กเนี่ยได้ข่าวว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าอยากเข้าวงการบันเทิง
ใช่
อะไรทำให้เปลี่ยนใจอ่ะ
คือเมื่อก่อนผมอ้วนมาก ยิ่งตอนเรียนรอดอฮะ
มปลาย
อ้วน ดำ
คือ
สิวหัวเกรียน
คือไม่มีทรงเลย
ไม่มี
ฉันเคยเห็นภาพฉัน search ดูตลอดเวลาเล็กเนี่ย search ไปตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเลยอ้วนมาก
ตอนนี้ผมแก่แล้วฮะ
ไม่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นอยู่
เริ่มโตขึ้นมา
เริ่มแบบหุ่นดีเริ่มแบบว่ามีสรีระมีซิก
ดูอย่างเดียวนะเราคลิกดูอย่างเดียว
แพค คุณเคยตามอินสตาแกรมเขาหรือเปล่า
เขาแคปเขาตามแคปรูปตลอด
เอ้ย จริงหรือเปล่าคุณเจ้อเล็กบอกชักน่ากลัวแล้ว
รู้ไม่แล้วไปทำอะไรมาทำไมถึงแบบหล่อขึ้นอย่างเงี้ย
ครับก็ตั้งแต่เข้าปีหนึ่งที่จุฬาฮะ
อืม
ตอนนั้นก็อ้วนอยู่ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่คณะเนี่ยมา
อ้วนแบบนี้ป่ะ
เนี่ยฮะนี่คือตอนประถมนิเทศ
นี่อ้วนหรอก็ไม่ได้อ้วนมากเนาะ
อ้วน95ฮะแล้วก็
แล้วพอเข้าปีหนึ่งมาแล้วยังไง
ใช่แล้วก็พอตอนนั้นรุ่นพี่ที่คณะฮะก็บอก
ครับ
น้องเป็นลีดให้หน่อยไปแข่งกีฬาเฟชชี่อะไรอย่างงี้ที่จุฬาอะไรอย่างงี้ครับก็โอเคเป็น
แสดงว่ารุ่นพี่ในตาถึงนะใช่ไหม
อืม
แล้วก็นั่นแหละแล้วก็น้ำ
ล่ะเห็นแวว
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้น
หนักก็ค่อยๆลดลงมา
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะฟิตหุ่นเลยถูกป่ะ
ใช่พอมันผอมเนี่ยมันก็รู้สึกว่าตัวเองคล่องแคล่วขึ้น
สุขภาพดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้นหน้าตาหุ่นเหินอะไรมันก็รู้สึกรู้สึกดีขึ้นอะไรก็เลยออกกำลังกายต่อ
ไม่แล้วเขาก็เป็นนักกีฬาด้วยนะ
ใช่
เขาเล่นกีฬาหลายอย่าง
ใช่ฮะ
เล่นกีฬาอะไรครับเทควันโดป่ะ
เมื่อก่อนก็เล่นเทควันโดเล่นบาสอะไรฮะ
โอ้เทควันโดเลยฮะ
เพราะฉะนั้นพูดจาดีๆกับผมหน่อยนะครับ
ไม่งั้นโดนแน่
คนนี้นี่เธอเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยว คุณผู้ชมครับดูแต่แรก
เธอเป็นพิธีกรรายการนี้เหรอ
เดี๋ยวก็ไปรายการเด็ดนั้นไม่อยู่ดีลืมเขาแล้วเหรอ
ลืมไงก็ดูดิคนนี้หน้าตาดี้ดีนะ
โอ แล้วคนเนี้ย
คนนี้ใคร
พัง
คนนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้แหละเลือกมาแล้ว
ไม่แล้วคือผลงานพอเขาเข้าวงการมาส่วนใหญ่เขาเล่นนะเขาจะเล่นเป็นบทบาทเป็นหมอตลอดเลยทำไมชอบหมอหรืออะไรยังไง
ใช่
เปล่าฮะ
สมมตินะว่าเราอยู่ในบทบาทนี่คนไข้ไม่สบาย
สมมตินี่คืออาจารย์ใหญ่ ทำงาน
อ่ะนอนจ้ะกี้นอน
ฉันไม่สบายฉันก็อายขึ้นมา
โอ้โห
มียายมายายแก่ๆมาค่ะคุณหมอ
ไปบ้าน
หมอไม่เช็คก่อนเลยเหรอครับเรียกพยาบาลเลยเหรอ
คุณหมอไม่สบายอะค่ะ
เช็คแล้วคือเช็คหน้าแล้วเมื่อกี้
พยาบาลมาแล้วมียาลูกกลอนมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อกันแล้วกันเพราะว่าเขามีบทบาทใหม่ตั้งเยอะแยะพาน้องไปทานข้าวซับหน้าแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ใช่ปะ เราสองคนปะกี้
เฮ้ยนี่แหละเปิดรายการแล้วนะทิ้งมันอีกแล้ว
โอ้ตอนนี้มานั่งเมาส์มอยกันต่อนี่เขางานเยอะไงรู้เปล่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยไปเที่ยว
ครับ ฮะ
ใช่
เราเลยต้องจัดให้นิดนึง
เราจะพาเขาไปเที่ยวและเขาจะได้ไปเที่ยวกับเรา
เรามี choice ให้ด้วยวันนี้เรามาดูเราจะมีทั้งหมด3 choice ให้เล็กเลือกว่าที่ไหนที่เล็กอยากไปมากที่สุด ขอเริ่มที่โบเลยนะฮะที่แรกก็คือนี่เกาะร้าง
โอ้ยเหมาะกับโบมากเลยอะ
โอ้ ใช่ โบเราจะให้อเล็กไปเกาะร้างเหรออเล็ก
ทำไม ครับ
จะไปไหมเกาะร้าง
ของพี่ๆคืออะไรฮะ
นี่ ดูที่เหลือก่อนดูที่เหลือก่อน
ให้ดูก่อนให้ดูให้ครบก่อน
ของพี่สีแซ่บผมมีแสงสีเสียงลาสเวกัส
ไกลเกินไปไกลเกินไปไป
เขาไม่ได้ติดการพนันว่าไม่แล้วอะไรกัน
มีเงี้ยมีเงี้ย มีสุดกริ้งสุดกริ้งด้วยนะอเล็ก
เช็คเรื่อง
นั่งเครื่องบินไปถึงก็เหนื่อยแล้วของพี่ดีกว่าอเล็ก
ยมสล็อต
ฮะ
อะไรฮะถ่ายบ้านพักคนชราเหรอฮะ
ถ้าอเล็กเลือกพี่ ถ้าอเล็กเลือกพี่พี่จะแถมตัวพี่เนี่ยไปกับอเล็กเลย
งั้นอเล็กไม่เลือกแล้วล่ะ
ยังไม่ต้องยกแล้วนะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ให้เกียรติสถานที่พี่คัดเลือกมาหน่อยนี่เลย
โอเค
น้ำตกเอราวัณนะ ไม่ใช่ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 นะ
ชั้น
7
เขาชี้มาทางนี้แล้ว
ผมเลือกเกาะล้าง
โอ้ ไม่ฟังพี่ผมซะหน่อยนะครับอเล็กเฮ้ยเช่
กี้ใจเย็น
ไม่ได้ไปไหนเดือนหมดแล้ว
อเล็กแล้วเล็กไม่เลือกลาสเวกัสเหรอ
เวกัส
ผมชอบไปเที่ยวทะเลครับ น้ำตกภูเขาอะไรไม่ค่อยชอบไป
ไปดูทะเลวิวสวย
ชิวๆไปนั่งทานอาหารอาบแดดมั้ย
ไม่ครับมันจะเป็นสถานที่ที่ทำให้เรามองเห็นท้องฟ้าโดยที่ไม่ต้องเงยหน้า น้ำเน่า
มองเห็นท้องฟ้าเดี๋ยวไม่ต้องเงยหน้า
จริงๆมองพี่ก็ได้นะไม่ต้องเงยหน้าเหมือนกัน
อะไรก็ที่จะบิดหน้าเรา
ก็แสดงว่าเวลาว่างก็คือชอบไปเที่ยวทะเลมีทะเลที่ไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ชอบภาคใต้บ้านเราเนี่ยนะครับแต่ที่อยากไปเนี่ยคือมาลดีฟ
มาลดีฟเหรอ
ที่อยากไป
นี่คือ
ยังไม่เคยไป
พูดถึงกีฬาที่เล่นอยู่ตอนนี้บ้างเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เล่นบาสครับ
ตอนนี้ก็ยัง
เป็นนักกีฬาเลยเหรอแข่งอะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็เป็นสมัยม.ต้นอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มขี้เกียจซ้อมก็เลย
ชอบเล่นมากกว่า
ใช่ชอบเล่นมากกว่า
อ้าวแต่เห็นบอกว่าถึงขนาดว่าเลิกเรียนมหาลัยเนี่ยในสาขาเกี่ยวกับกีฬาด้วย
คือความจริงแล้วฮะผมเลือกไว้อันดับ4เลือกวิทยาศาสตร์การกีฬาไว้อันดับ4เซ็งมาก เลือกวิทยาศาสตร์การกีฬาไว้อันดับ4เซ็งมากฮะเพราะว่า3อันดับแรกเนี่ยเกือบติดหมดเลยน้ำตานี่คอเบ้าเลยตอนที่รู้ว่าติดอันดับ4ครับผมแต่พอได้เข้ามาเรียนปุ๊บ
เป็นไง
มันใช่
มันสนุก
ใช่ไหม
มันเจอเพื่อนดีๆเจออะไรหลายๆอย่างฮะแล้วมันเรียนไม่เครียดด้วย แล้วก็ที่สำคัญความรู้ที่ได้มาเนี่ยมันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั้นหมดเลย
แล้วนอกจากเนี่ยเขาจะชอบเล่นกีฬาแล้วนะคุณผู้ชมเขาชอบเล่นดนตรีด้วย
ป้า
เป็นชิ้นไหนของ
ชิ้นไหนที่มันออกเสียงดังป้าป้า
ป้าป้าฉันชอบสาวมากเลยป้าป้า
ทำไมดีกว่าทำไมถึงชอบเล่นกลองมันเป็นได้ปลดปล่อยหรือว่าไง
คือตอนม.3 เนี่ยฮะพูดแต่อย่างต้องเท้าความ
หน่อย
ตอนม.3 เพื่อนที่โรงเรียนอัสสัมชัญเขาจะมีวงดนตรีจะตั้งวงอะไรกันฮิตมากตอนนั้นมีเป็น10 วงในโรงเรียน ผมก็ตอนแรกไม่ได้อยากเล่นหรอกแต่ว่ากลุ่มเพื่อนผมเล่นกันผมก็ไปนั่งดูเขาซ้อมในห้องซ้อมไปดูแล้วก็อยากเล่นบ้างร้องก็ไม่ได้กีตาร์หรือว่าเบสหรือว่ากลองดีดูไปดูมากลองน่าเล่นสุดเพราะเราตัวใหญ่ด้วยไง ก็เลยเลือกเล่นกลอง
ลองตีหน่อยลองตีหน่อยลองตีให้เราดูหน่อย
วันนี้เราเตรียมนี่มาจ้าเป็นเขาเรียกว่า
แอปกลอง
แอปกลองจ้า
แอปกลอง
แอปกลอง
ไม่ได้กลอง
ได้อย่างนี้ได้ไหมได้ไหมอย่างนี้
เดี๋ยว
มันเหมือนพลังบางอย่างเริ่มสนุกขึ้น
ไม่เหมือนมีพลังใหม่อะไรแล้วอยากจะดูดตัวเองเข้าไป อ๋อตึงอะไรอย่างนี้เนอะ
ได้ทุกจังหวะอันนี้จริงๆมันค่อนข้างมันไม่
มันยากมันเล็ก
เล่น นะ เห็นไหมครับนอกจากงานจะยุ่งแล้วแต่ว่าก็มีการใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าเล่นกีฬานะครับผมยังมีเรื่องราวของอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักอีกเยอะเดี๋ยวช่วงหน้าเราติดตาม
ช่วงหน้าขยี้เลย
โอ้โหมีอีกหลายเรื่องนะเพราะจริงๆเขาเป็นคนไงเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ก็จะมานั่งเรียบร้อยอย่างนี้ไม่มีในช่วงหน้าแน่นอน
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ
ช่วงปากว่ามหาชน สนับสนุนโดย นมเปรี้ยวพร้อมดื่มตราดีไลท์ Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
เอ้าพี่เฟียสเป็นไรแน่นท้องเหรอครับ
เมื่อกี้กับข้าวอร่อยมากเลยอ่ะก็เลยจัดหนักไปนิดนึงนี่ต้องใช้นี่เลยนะ ดูสิ ได้ประโยชน์2เท่าเลยนะ มี OAP ช่วยย่อย ช่วยขับถ่ายโบ
แหมว่าแต่ของดีขนาดนี้น้องขอขวดหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย พี่เฟียส พี่เฟียส
หมดแล้ววะบอ
ไม่มีขวดเหรอน้องกินไปประจำทุกอาทิตย์เลยทำไมที่นี่ไม่มีไปขอเจ๊เอกก็ได้
โอ้
ไม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปหาคนใหม่มาให้บอ
ไม่สนแล้ว
กลับมาในช่วงนี้สบายใจอ่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วในเบรกนี้ฉันสามารถดูแลแขกรับเชิญของฉันได้
ได้ถ้าเจ๊สัญญาว่าให้ตังค์ครบเนี่ยผมออกเลย
อยู่สองเบรกอยู่สองเบรกจะให้ตังค์ครบได้ไงเนาะเล็กเนาะ
อ้าว
แฟร์
เดี๋ยวได้ไปประมาณนี่อยู่เป็นพวกกันแล้วเหรอ
เหรอเนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับอเล็กกันต่อดีกว่าถามถึงชื่อบางคนเรียกอเล็กซ์บางคนเรียกอเล็ก
บางคนเรียกเล็กบางคนเรียกอา
คือยังไงฮะ
อาเล็ก
อาเล็กไม่ต้องแบบอเล็กไม่ต้อง accent
ไม่ใช่ฝรั่ง
อาเล็ก
ไม่แล้วทำไมที่บ้านก็เรียกอาเล็กอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนอาตีอย่างเงี้ย
ใช่อาตีเล็กอะ
จริงๆชื่อเล่นชื่อเล็กอย่างเดียวหรือเปล่า
จริงๆชื่อเล่นชื่ออาเล็กฮะ
อาเล็กเลย
แต่พอไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยเขาก็ขี้เกียจเรียกยาวกัน
ใครชักชวนเข้าวงการอ่ะ
มันเหมือนไม่มีอะฮะเพราะว่า ตอนเป็นลีดเนี่ยตอนเป็นลีดจุฬาเนี่ยก็จะมีคนมาทำข่าวมีแบบ
ฮะ
แมวมองมาอยู่แล้วโมเดลลิ่งอะไรเงี้ยมาแบบ
เป็นที่สนใจอยู่แล้ว
มาดูอยู่แล้วตอนนั้นก็มีคนมาชวนไป cast โฆษณาอะไรเยอะ
ครับผม
แต่ก็ไม่ไปขี้อาย ตอนแรกขี้อาย
ครับ
คนแบบ จะบ้าป่ะให้ไป cast โฆษณาใครจะไปทำไป
คิดว่าทำไม่ได้แน่ๆ
คนเดียว คนผมคิดพวกนี้มันบ้าพวกนี้มันต้องบ้าเมื่อก่อนคิดนะฮะ
อันนั้นตั้งแต่สมัยมหาลัยนะ
ใช่
นั่นคือทีแรกไง
ใช่ก็เลยไม่เอาไม่ไปเลย แต่ว่ามีวันหนึ่งมีรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นนางแบบ
ครับ
เขามาชวนไปเดินแบบ
อืม
ครับก็เลยเอ๊ะ น่าจะง่าย
ไม่ต้องไป acting อะไรเลย
แค่เดินเสร็จลงมารับเงินกลับบ้าน
อ๋อแสดงว่าเริ่มต้นนี่ก็มาจากการเป็นนายแบบ
ใช่ครั้งแรกเลยงานแรกเลยก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ย ได้เงินมาเนี่ยเราก็ภูมิใจอะไรอย่างนี้ก็เลยมีคนมาชวนไป cast อีกแล้วฮะก็เลยไป cast
ก็ลองดู
ใช่
อาจจนมีงานโฆษณางานนู้นงาน
ไม่งั้นเขาจะได้ไปเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติแล้วนะ
ไม่เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติอ่ะเพราะว่าอกหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาสิ
ใช่ไหมที่บอกไปหลงเป็นหลินนี่ไม่ได้หญิงแต่เป็นเทควันโดได้หญิง
เป็นอาจารย์ในเทควันโดแล้วแบบว่าไปพบรักสาวคนนั้นหรือเปล่าอันนี้มันต้องมีการขยายความเขาคือใครอ่ะ
เดี๋ยว เจ๊ขึ้นทำไมเจ๊ขึ้นทำไมเจ๊
เกิดอะไรขึ้น
เจ๊ฟังก่อน
ทำไมอ่ะทำไมเขาคือใครฉันต้องบอกฉันอเล็กฉันจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงทั่วประเทศ
ก่อนที่จะระเบิดกันเล่าให้ฟังดีกว่า
ก็เมื่อก่อนผมตอนม.4 เนี่ยตอนม.3 ม.3 กว่าๆม.3 จะขึ้นม.4 ได้เป็น ตอนนั้นได้สายดำฮะอาจารย์เจ้าของยิมเนี่ยก็เลยให้ผมมาสอน
อืม
ถามมาสอนไหมก็เลย
ตั้งแต่ม .3 ม.4 นี่เลยเหรอ่ะ
ใช่ก็เลยมาสอนฮะเพราะว่า
อืม
ครับผม
คนเด็กคนส่วนใหญ่ที่มาเรียนอ่ะส่วนใหญ่เป็นเด็กๆใช่แบบ 7-8 ขวบ10
อ๋อเริ่มต้นจากเด็กๆเลย
ขวบอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับผม
มาไปสอนแล้ว
อ๋อ
เออ
ทีนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเรียน
ครับ
หน้าตาจิ้มลิ้ม
ไม่ใช่7-8 ขวบใช่ไหมฮะไม่
ไม่
เป็น5 ขวบเอง
เป็น
อายุเท่าๆกัน
เด็กคนนั้นอีกเหรอ
อายุเท่าๆกันจะฟังอเล็ก
เออ
อายุ
อ๋อ
หน่อย
เท่าๆกัน
พอๆกันใช่ไหม
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆครับ
ครับพอๆกันมีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เขาให้ไปสอนสายที่ผู้หญิงคนนี้เรียนอยู่
อืม
เออ
สายฟ้าให้ไปสอน
ฮะ
ผมก็ไปสอนฮะแล้วทีนี้ก็สอนไปสอนมาก็อึอะอิงอังขึ้นมา
อ่า
หุย สอนพี่เหรอกัน
แก่เกินไปแล้ว
นี่ ไม่ใช่สายฝาใส่ลุง
ไม่แล้วยังไงคือปิ๊งเขายังไง
ก็ปิ๊งฮะก็คือสอนแล้วก็ได้เหมือนแบบ อะไรอยู่ด้วยกันบ่อย
ได้ใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่าง
ก็เลย
อ๋อรู้สึกดีต่อ
งี้
ปิ๊งขึ้นมา
กัน
อืม
ถึงขั้นเป็นแฟนกันเลยไหมฮะคนนี้
ครับ
อ๋ออันนี้ก็
ตอนนู้นตั้งแต่ม .3 ม.4
ตอนนู้นเนาะ
เหมือนรักแรกก็ว่าได้
แรก
โอ้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังโสด
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอาเล็กเนี่ยเขาตั้งใจทำงานทุกงานเลยนะ
แน่นอน
อย่างงานแสดงเนี่ยก็มีพี่ๆในวงการเนี่ยมาพูดถึงอาเล็กเหมือนกัน
แน่นอน
วันนี้เรามีหนึ่งท่าน
เออ
ใครอ่ะโบทำกันบ้านอีกแล้วอ่ะ
จะมาพูดถึงอาเล็ก รู้ว่าน้องชายผมจะมาเนี่ยผมเตรียมตัวมาอย่างดีคนนี้ครับ
สวัสดีอาเล็กก่อนเรายังไม่ได้ทำงานร่วมกันเลยนะที่จริงๆแล้วโปรแกรมของอาเล็กเนี่ยจะต้องมาเล่นละครกับพี่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งได้เจอกันตอน fitting ก็อยากจะฝากว่า บำรุงร่างกายตัวเองให้ดีๆนะแล้วก็บำรุงจิตใจและหัวสมองไว้ดีๆด้วยเพราะพี่เป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวเวลากำกับก็ปี๊ดปาร์ตนู่นนี่ไปแต่อย่าเพิ่งกลัวเพราะเสียงดังไปงั้นแหละจริงๆเราไม่มีอะไร
เอ
โอ้
อนี่ไงนะอ่ะ
โห
พูดถึงนี่ดีกว่าโฆษณาตัวใหม่
เออ
ครับ
ซึ่งแบบว่าอเล็กนี่เด่นมากเลย
อืม
เออ
โฆษณาชิ้นนี้นะฮะเราต้องทำอะไรบ้างในโฆษณาชิ้นนี้
ในฉากโฆษณามันไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะมาก
เออ
อืม
มันจะมีไปแจกลายเซ็นไปปีนเขาไปเล่นโยคะ ไปงานพรมแดงไปอะไรเยอะมาก
คือทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าโฆษณาตัวหนึ่งจะต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าแต่เขาก็ถอดแบบมาจากชีวิตเขาไงว่าตัวตนเขาเป็นอย่างนี้แบบมีกิจกรรมเยอะแยะหลาก
แต่สนุกมากฮะ
กิจกรรม
หลาย
ใช่
เพียบ
มา
ฮะใช่
ก็คือเป็นตัวเองด้วย
เป็นค่อนข้างเป็นตัวเองด้วยเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานได้ทำกิจกรรมต่างๆอะไร
ค่อนข้างเป็นตัวเอง
หนึ่งในนั้นก็คือการเต้น
โอ้ยเราไม่เคยเห็นอะไรเต้นเลยเนาะ
เฮ้ย เราอยากเห็นเขาเล่นท่ายากหลายๆท่า
หนึ่งในนั้นคือการเต้น เดี๋ยว
เต้นนะเต้นเต้น
ไม่ยากเลย
เต้นเต้นเต้น
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน
คือมันไม่ได้เต้นอะไรแบบ
อยาก
ขนาดนั้นแต่มันก็เป็น
นิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหม
เออสาธิตหน่อยนิดนึงมา
เย็นตรงนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยเท่าหน่อย
เคลียร์พื้นที่หน่อยสิคะ รออเล็กเต้นก่อนค่ะ
อ๋อโทษได้ยินดนตรีแล้วมันขึ้น
นี่ดาวเต้นของรายการนะ นี่ดาวเต้น
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอามาแล้วแต่จังหวะ โอ้โหเจ๊หนักกับผมอีก
อ๋อ
ให้อเล็กโชว์ก่อนอเล็กโชว์ก่อน
แต่มันจะเป็นฉากเต้นในโฆษณา
โอเค
ครับ
ที่มันแบบแจกลายเต้นไปแจกลายเซ็นไป
อ๋อที่ไปจากไป
อ๋ อ เต้นประมาณไหนฮะอเล็ก
อะไรก็เป็น อะไรฮะ
โอ้ อย่างเงี้ย
ใช่ใช่แจกลายเซ็นอะไร
อ๋อ ปุ้มมาปั๊มให้
มาแจกลายเซ็นฉัน
แจก เดี๋ยวทำไมแรงจังเลยอ่ะ
เลย
แรงจังเลย
รักไง
รักมาก
ขอท่าเทควันโดด้วยเพราะว่าเขาต้องมีการแจกลายเซ็นแบบเทควันโดเป็นอาจารย์แล้วโชว์ท่านิดนึง
อ๋อมีแบบ แจกแบบเชียร์คอนโดด้วยครับเพื่อนๆ
ท่าเทควันโด
ตอนนี้
ท่าง่ายๆแล้วกันฮะเป็นท่าถีบ
ครับผม
โอ้โห
มันไม่เชื่อถีบมั่วๆก่อนเรานะ
มัน ดูแรงมากเลยนะเออเท่มากเลย
ดูแรงนะ อันนี้คือท่าพื้นฐานอย่างนี้
ใช่พื้นฐาน
แล้วนี่คืออะไร side kick
ใช่นั่งคุยกันไหมฮะ
มาคิดจะพักเราก็นั่งตรงนี้สิ
ใช่คิด
คิดจะพัก นั่งและนี่ก็คืออีกหนึ่งงานนะครับผมรวมถึงโฆษณาตัวล่าสุดที่เราได้เมื่อกี้ได้ดูท่าเต้นกันไป
ใช่ ฝากผลงานหน่อยครับอเล็กครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่2เรื่องนางร้ายซัมเมอร์กับ
ละคร
สายสีเพลิงฮะ
ครับผม
แล้วก็มีของมาฝากพี่ๆฮะ
โอ้
อ๋อ
ครับ
ช็อกโกแลตมาฝากพี่ๆ
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ที่เจเลยครับขอบคุณครับ โอ้น่ารักมากน่ารักมากทีนี้เวลาพักเราก็รู้แล้วว่าเราจะทำอะไรกันดีนะ
เออ
อ่ะก่อนจบรายการนะครับวันนี้เรามีคำถามพิเศษประจำสัปดาห์นะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกเหมือนเช่นเคยนะฮะคำถามก็คือว่าวันนี้นะครับรายการปากว่ามือถึงนะฮะมาถ่ายทำที่สาขาไหนของ
ครับ
Index Living Mall นะครับคุณผู้ชมก็ส่งคำตอบมาได้นะฮะที่
ครับ
facebook.com/indexliving เท่านั้นนะครับหรือเข้าไปลิงก์นะฮะจาก Facebook รายการนะครับปากว่ามือถึงก็ได้นะครับผู้โชคดีจากการ random นะฮะจำนวน1 ท่านนะฮะจะได้รับ
ครับผม
e-gift voucher นะฮะจาก Index Living Mall นะฮะรางวัลละ 1,000 บาทนะครับรีบเข้าไปตอบกันเยอะๆนะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เออใช่แล้วและแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ Index Living Mall สาขาเกษตรนวมินทร์
ใช่เลยครับผมแล้วสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามนะฮะเราจะได้เจอกับแขกรับเชิญท่านไหนติดตามได้นะฮะทุกเที่ยง 25 ช่อง 5 วันเสาร์กับรายการ
ปากว่ามือถึ
วันนี้ขอบคุณอเล็กด้วยนะครั
ง ขอบคุณครับไปอ่ะ
บ